ตำนานเทวดานพเคราะห์ พระอังคารเทวบุตร เทวดาผู้รักษาคนเกิดวันอังคาร ตามตำราโบราณกล่าวไว้ว่า ผู้ที่เกิดวันอังคารมีใจเป็นนักรบ เป็นคนตรงไปตรงมา กล้าได้กล้าเสีย มั่นใจในตนเองสูง มักมีจิตใจเด็ดเดี่ยว ไม่ยอมแพ้อุปสรรคง่ายๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีไฟแห่งโทสะอยู่ในใจ หากไม่รู้จักควบคุม อาจเผาผลาญชีวิตตนเองและผู้อื่นได้ ผู้เกิดวันนี้จึงต้องรู้จักใช้ไฟให้เป็นประโยชน์ เมื่อไฟคือพลังแห่งความเพียร มันจะผลักดันให้สำเร็จ แต่เมื่อไฟคือความโกรธ มันจะเผาผลาญสิ่งดีงามทั้งหมด ดังนั้น พระอังคารเทวบุตรจึงสอนให้ผู้เกิดวันนี้ รบด้วยธรรม ไม่ใช่รบด้วยโทสะ ผู้ที่ควบคุมตนได้ย่อมเป็นนักรบผู้ชนะอย่างแท้จริง การกำเนิดของพระอังคารเทวบุตร หลังจากพระอิศวรทรงสร้างพระสุริยะและพระจันทร์แล้ว จักรวาลยังขาดพลังแห่งการต่อสู้กับอธรรม เหล่ามารจากโลกบาดาลก่อการวุ่นวาย ทำลายแสงสว่างของพระสุริยะ และบดบังแสงเย็นของพระจันทร์ พระอิศวรจึงทรงโกรธนัก ทรงใช้ประกายไฟจากพระเนตรที่สามประกอบกับเหล็กจากฟ้าผ่า และร่ายเวทให้กลายเป็นเทพแห่งสงคราม มีร่างสูงใหญ่ ผิวกายสีชมพูอมแดง ดวงตาเปล่งประกายดังเปลวเพลิง แผ่นเกราะทองคาดอก ถือหอกวิเศษชื่อว่าสรัญญสูร มีกระทิงเพลิงเป็นพาหนะ พระองค์ประทานนามว่า พระอังคารเทวบุตร ผู้เกิดจากไฟและปกป้องโลกด้วยไฟแห่งธรรม หลังจากอุบัติ พระอังคารเทวบุตรได้ออกศึกปราบพญามารโทสะ ซึ่งมีพลังแห่งความเกลียดชังทำให้ผู้คนในสามโลกแตกแยกและฆ่าฟันกันเอง พระอังคารใช้หอกสรัญญสูรปักกลางอกพญามารพร้อมตรัสว่า ไฟแห่งโทสะจงดับด้วยไฟแห่งสติ เพลิงโทสะสงบลงกลายเป็นเถ้าธุลี พระอิศวรจึงแต่งตั้งให้ท่านเป็นหนึ่งในเทวดานพเคราะห์ ประจำทิศใต้ มีหน้าที่พิทักษ์ผู้กล้าให้ต่อสู้เพื่อธรรมเท่านั้น การปฏิบัติตัวเพื่อให้พระอังคารเทวบุตรคุ้มครอง ผู้ที่เกิดวันอังคารจะได้รับพลังแห่งชัยชนะจากพระอังคาร หากประพฤติปฏิบัติดังนี้ ฝึกสติระหว่างโกรธ อย่าปล่อยไฟโทสะให้เผาใจ ให้เปลี่ยนมันเป็นไฟแห่งความเพียร ทำงานด้วยความซื่อสัตย์ พระอังคารรักคนกล้าและตรงไปตรงมา อุปถัมภ์ผู้อ่อนแอ ผู้กล้าแท้ต้องปกป้อง ไม่ใช่เบียดเบียน พูดด้วยเหตุผลไม่ใช่พูดด้วยอารมณ์ คำพูดของคนวันอังคารมีอิทธิพล หากพูดด้วยสติจะเกิดผลดี ตั้งใจทำบุญเพื่อระงับกรรมเก่า เพราะดวงอังคารเป็นบาปพระเคราะห์ การบำเพ็ญบุญย่อมช่วยขัดเกลา การบูชาพระอังคารเทวบุตร วันบูชา วันอังคาร เช้าตรู่หรือก่อนอาทิตย์ขึ้น ทิศบูชา หันหน้าไปทางทิศใต้ ของบูชา ดอกไม้สีแดง เช่น กุหลาบแดง ดอกชบา ธูป 8 ดอก ผลไม้สีแดง เช่น ทับทิม สตรอเบอรี่ หรือแตงโม น้ำสะอาด คาถาบูชาพระอังคารเทวบุตร อังคาระเทวราชา อังคาระวรังมหิเทวัง สีหวาหนัง ตะมะนัง ปรกรรมสิทธิกโรมะมะ นะมามิหัง วิธีสวดบูชา ตั้งนะโม3จบ แล้วสวดคาถานี้8จบ จากนั้นหลับตาตั้งจิตระลึกถึงพลังแห่งธรรมะ ขอให้พระอังคารเทวบุตรช่วยขจัดศัตรูทางใจ ผลแห่งการบูชา เมื่อบูชาด้วยใจบริสุทธิ์จะได้รับพรดังนี้ มีพลังและความกล้าหาญ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ศัตรูและอุปสรรคพ่ายแพ้ ชนะความโกรธ ความกลัว และสิ่งชั่วร้ายในใจ ธรรมะของพระอังคารเทวบุตร คือการชนะใจตน ผู้ชนะศัตรูพันคนในสนามรบ ยังไม่ยิ่งใหญ่เท่าผู้ชนะใจตนเองเพียงครั้งเดียว พระอังคารเทวบุตรจึงเป็นสัญลักษณ์ของไฟที่ชำระใจ ผู้เกิดวันอังคารจึงต้องใช้พลังแห่งไฟนี้เพื่อสร้างไม่ใช่ทำลาย ผู้ที่ต่อสู้ด้วยสติย่อมไม่แพ้ใครในโลก ผู้ที่ชนะด้วยธรรมย่อมได้รับการคุ้มครองจากเทวดา ขอให้พระอังคารเทวบุตรประทานพลังให้ท่านก้าวผ่านทุกศึกด้วยหัวใจแห่งธรรมะ อนุโมทนาสาธุ